เดี๋ยวเตรียมรอสินค้าใหม่พี่ป้ายกับบ่าวโนนเอาผลิตภัณฑ์ด้วยกันรับรองว่าแบบป้ายทำอะไรนี่แต่มาถ่ายโปรไฟล์โปรไฟล์อะไรนี่มีผลิตภัณฑ์ใหม่โอ้โหอะไรก็ยังไม่บอกบอกน้อยบอกไม่ได้โอ้โหแต่รู้แค่ว่าเด็กมากไม่ได้ทำคนเดียวเลยนะมีใครทำด้วยนี่นี่นี่ใส่ เปิดผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่แต่ว่าสินค้าตัวใหม่ที่คิดมาคือตอบโจทย์จึ้มนนหมอไหน่อนิดนึงบอกได้ว่าแซ่บใช่ก็เชื่อดก็แแล้วนี่เดี๋ยวรอตัวผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่โอ้ยอะไรวะสนใจอย่ะ กคือกำลังดิวนะนหน้ามลงกนะัน,น,าม,ากนะน,นมันคือวิธีการดิกตัวเองแบบถ้าลุกน้องมาพุ่งได้เฮ้ยทาได้ <Okay. S 2> เดี่ยวเตรียมรอสินค้าใหม่พป้ายกับป่าวโดน,อนเอาผลิตภัณฑ์ด้วยกันรับรองว่าแต่